สวัสดีครับ พบกับรายการ SKGamerz ครับ พบกับผม SKGamerz นะฮะ วันนี้เราก็มาเล่นเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ อ่าฮะ กดผิดนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ ตอนนี้มันมืดแล้วครับ แล้วเราก็ได้คิดค้นอะไรแบบมาครับ เราจะทำที่ขุดหินนะครับ เพื่อขุดไปถึง ตรงนู้นนะฮะ ขุดได้เจอเหล็กนะฮะ นะครับ หาม to upgrade นะครับ มันก็จะคือบอกว่าให้ถึงเวลาในการอัปเกรดนะฮะ ถ้าได้ยินเสียงคือ เนี่ยพอดีเปิดทีวีทิ้งไว้ที่จริง ไปดูอะไรแปลกๆเอา มัน เป็นมายากล ผมก็จะอยากรู้เรื่องมายากลหน่อยนึง แต่พอดีแม่งเรื่องกลายเป็นไอ้นี่แทนแล้วเสือกกลายเป็นไอ้นี่แทน ก็เลยไม่อยากดูแต่เปิดทิ้งไว้ซะงั้นแหละ ขี้เกียจไปปิดด้วย อู้อันนี้ตัวเจ๋งครับ อันนี้คือแร่ iron ore นะครับ เป็นแร่ iron นะครับ คือจะเป็นแร่เหล็กนะฮะ มันจะเรียกเหล็กนะครับ นะครับ โอ้ของดีนะครับเนี่ย เยอะมาก นะครับ เยอะมากนะ โอ้เยอะจริงๆครับ จัดไปครับ เยอะมาก 8 อันนะ เยอะนะครับ ถือว่าเยอะพอตัวฮะ โอ้แถวนี้ก็จะเจอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะพอดีอะ อยากได้โคเยอะๆอยู่พอดีครับตอนนี้ ไฟมันไม่มีครับ ขยายบ้าน เดี๋ยวทำบ้าน เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะไม่ทำบ้านใหม่นะครับ แต่อาจจะขุดเหมืองอย่างเดียวนะฮะ คลิปนี้เอาไว้ขุดเหมืองโดยเฉพาะนะครับ คลิปที่4อาจจะสร้างบ้านนิดนึงนะครับ คือเราไม่อยากอยู่ในนี้ครับ เพราะว่า มันมีโอกาสที่จะเจอ monster spawner ได้นะครับ คือผมไม่ค่อยคนระมัดระวังก็พูดตรงๆนะ ผมไม่ใช่คนระมัดระวังขนาดนั้นนะครับ จนจะรู้ว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยความมืดเกินไป มืดเกินไปเนาะเกิดเรื่องขึ้นอะไรอย่างเนี้ย ผมจะไปรู้ไหมล่ะ อ้าวเช้าแล้วหรือยัง อ๋อ เราว่าไม่ต้องไปหรอกเสียว เนาะ ใช่ไหม <coughs> เอาไว้ไอเจ็บคอ เราก็จะบังคับแบบนั้นนะ คราฟแบบนี้กันเลย สติ๊ก นะครับ เราจำเป็นต้องมีสติ๊ก แล้วต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยปลูกแล้วกันนะ ผมก็สังเกตได้นะครับ บ้านผมเปลี่ยนไปนิดนึง แล้วผมได้ปรับเปลี่ยนบ้านนิดนึงครับ นะครับ เก็บโคไว้ เก็บโคไว้ เฮ้ย ไม่เอา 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 เอาเหล็กนะฮะ นะฮะ จะทำอะไรก็ <laughs> มีโอกาสเจอถ้ำนะฮะ ผมจะแยกเป็น2ทางแล้วกันนะ 3ทางแล้วกัน นะฮะ แล้วขุดมึนๆหัวหัวก็ได้นะฮะ แต่ขุดมึนหัวเกินไปก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวคุณผู้ชม จะมึนเข้าไปด้วยนะ คือเห็นแก่ผู้ชมบ้างครับ ก็